ลำดับที่ห้า ผู้ยังโลกนี้ให้สว่าง วงเล็บหนึ่ง พระพุทธภาษิต โยจะปุกเบปมัชชิตวา ปัจฉาโซ นัปปมัชชติ โซมังโลกังปภาเสติ อัปพามุตโตวะจันดิมา แปลความว่า ผู้ใดประมาทมาก่อน ภายหลังกลับไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น อธิบายความ ความประมาทคืออาการวางใจนอนใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือยังก่อนยังก่อน บางคนประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาวยังไม่เป็นไรเวลายังมีอีกมากคุณความดีที่จะทำเอาไว้ก็ ค่อยทำตอนแก่ ตอนนี้ยังหนุ่มสาวสนุกไปก่อน บางทีบางคนสนุกไปได้ไม่กี่ปีก็ตายไปแล้วยังไม่ทันแก่ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันข้ามลำดับได้ บางคนประมาทในความไม่มีโรคว่า ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ไม่มี กิจที่ควรทำหรือความดีใดๆเอาไว้ก่อนตอนนี้หาความสนุกและความเพลิดเพลินใส่ตัวเสียก่อนให้เต็มที่ แต่ก็ไม่แน่สบายอยู่วันนี้พรุ่งนี้ตายซะแล้วก็มี ดูนางนักฟ้อนของอภัยราชกุมารในเรื่องที่สี่ดังกล่าวมาแล้วนี่เถิด ร่ายรำอยู่ดีๆตายไปเลย โรคโรคปัจจุบันมันมี บางคนประมาทในชีวิตว่าชีวิตเป็นของยืนยาวกำหนดเอาได้ว่าจะตายเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ว่าตามความเป็นจริงแล้วชีวิตเป็นของสั้นสั้นนิดเดียว กิจที่ควรทำยังทำไม่เสร็จความตายมาฆ่าเอาชีวิตไปเสียแล้ว คนยิ่งอายุมากขึ้นก็มีเวลาน้อยลง เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ไม่ประมาทในวัยในความไม่มีโรคและในชีวิต ไม่ประมาทในการละทุจริตประพฤติสุจริต ไม่ประมาทในการละความเห็นผิดทำความเห็นให้ถูก อันหนึ่งทรงสอนไม่ให้ประมาทในการระวังจิตคือระวังจิตมิให้กำหนัดในอารมณ์ที่แม้จะน่ากำหนัด มิให้ขัดเคืองในอารมณ์ที่น่าขัดเคือง ไม่ให้หลงในอารมณ์ที่น่าหลง และมิให้มัวเมาในอารมณ์ที่น่ามัวเมา ท่านว่าบรรพชิตที่มัววุ่นอยู่กับกิจการงานต่างๆจนไม่มีเวลาศึกษาธรรมสาธยายธรรมและเจริญสมณธรรมชื่อว่า ผู้ประมาทเช่น พระสัมมัชนะเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระสัมมัชนะเถระ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี มีพระเถระรูปหนึ่ง เป็นผู้ขยันในการ กวาดลานวัดมากใครๆจึงเรียกท่านว่า พระสัมมัชนะเถระ วงเล็บเปิด สัมมัชนะแปลว่าการกวาดหรือผู้กวาด วงเล็บปิด ท่านกวาดลานวัดแทบทั้งวัน วันหนึ่งพระสัมมัชนะกวาดลานวัดไปเรื่อยๆไปพบ พระเรวตะเถระนั่งพักกลางวันอยู่ณที่แห่งหนึ่งจึงกล่าวว่า ท่านเกลียดท่านเกียจคร้านมากบริโภคของที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธาแล้ว มานั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างนี้ท่านควรจะกวาดวัดบ้าง พูดเท่านั้นแล้วเดินเลยไป พระเรวตะเถระต้องการจะให้โอวาทเธอจึงเรียกให้กลับมา อะไรครับท่าน พระสัมมัชนะถาม ไปก่อนเถิดอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาพระเรวตะบอก เมื่อพระสัมมัชนะอาบน้ำเสร็จแล้วมา พระเรวตะจึงกล่าวว่า นี่เนี่ยคุณ การที่เป็นพระแล้วเที่ยวกวาดลานวัดอยู่ทั้งวันนั้นไม่ควร ถ้าจะกวาดก็ควรกวาดตอนเช้าก่อนออกบิณฑบาตและเวลาและเวลาเย็นก่อนค่ำ เวลานอกนั้นควรใช้ไปในการสาธยายอาการสามสิบสอง ในการเจริญสมณธรรมในที่นั่งพักกลางวันหรือกลางคืน ควรให้โอกาสแก่ตนในการประกอบ อธิจิตกวาดกิเลสภายในเสียบ้าง พระสัมมัชนะทำตามโอวาทของพระเรวตะเถระไม่นานนัก ได้บรรลุพระอรหัตผล ที่ที่ท่านเคยกวาดกลับรกไป ภิกษุหลายรูปถามท่านว่า เวลานี้ไม่เห็นกวาดลานวัดลานวัดรกไปหมดแล้ว ท่านตอบว่า เมื่อก่อนนี้ประมาทอยู่เวลานี้ไม่ประมาทแล้ว ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระสัมมัชนะอวดมรรคอวดผล พระศาสดาทรงรับรองคำของพระสัมมัชนะว่าถูกต้อง คือเวลานี้ท่านสัมมัชนะ มิได้ประมาทแล้วเมื่อก่อนนี้ประมาทอยู่ ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ผู้ใดประมาทมาก่อนภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น